สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ไปทางใดเนาะออกหาเลาะอีกแล้ว นั่งลงนั่งลงเพชรนั่งลง
รำขอเขาครับวันนี้ครับ
ลำขอเขาเออนั่งลงนั่งลง
มารำขอเขาวันนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับตอนกลาง คืน ตอนหัวแรง หมอลำกันนี่ครับ แล้วกระโปรงใช้กระโปรงนี่
เพชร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 
<laughs> คิดดูว่าได้ละ
เพชรอยู่บ่ได้แล้ว คุณนายเซย เอ้ย คักเนาะทั้งพ่อทั้งลูก
จะไปล่ำขอเขาครับ นี่ก็ว่า เขาจะ ติดกระสอบ
ดูคุณนายนะคะคุณนายเฉยเลย นี่เพชรลงมาแล้ว เพชรบ่ไหว เพชรย่าน พี่อุ้ม
จะตัก10กระสอบครับ นอนไปไหน
ยังอยู่สามรอบก็บ่แล้ว
เอาคุณน้องขึ้นรถ
เพชรขึ้นรถเร็วจะบ่ได้ย่าง
เฮ้ยเฮ้ยจะได้หมอลำ เร็วเร็ว
ถอดชุดแล้ว
เร็ว
ถอดชุดแล้ว ลูกสาว จักใส่หยังให้
สาวหมอลำมา เกี่ยขาไว้
นะ
เพชรขึ้นขึ้นเพชร เพชรขึ้นเร็ว
เพชรบอกว่าข่อยย่างเอาดีกว่า
เพชรขึ้นมาขึ้นรถมา พาไปหาขอเขา
สวัสดีนะคะสวัสดีแม่ๆนะคะ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเปิดวงนะคะ นั่นลูกสาว แน่ เห็นผู้ใดเห็นท่อง เปิดวงหมอลำนะคะหมอลำขอเขา อุ้มเต้นเลยเด้อเปิดแล้วเต้นเลย เฮ้ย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  ไปยังพุ่น
มามามา เฮ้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 
ลูกขาวอยากอายคนลูกขาวอยากอายคนแล้ว
เฮ้สวยเฮ้ เฮ้ เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาอุ้มเต้นเต้นแล้วแล้วเต้นแล้ว เฮ้ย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  สายหน่อยสายหน่อยสายหน่อย สายสายสาย สายแล้วนะคะสายแล้วสายแล้วสายแล้ว ได้ยินเสียงเพลงนะคะเราสายเลยนะคะเฮ้ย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 คักไหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้วันนี้มาเป็นคู่นะคะ ลูกสาวก็เต้นดีขนาด
ยกขาขาเลยขายก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้เขาเรียกว่าท่าสลัดทิ้งนะคะ
ไป ไปน้ำแล้ว
เต้นไปเต้นมาอยากนอนละพี่น้องเอ้ยหางเครื่องเฮา โอ้ยนอนไปแล้ว ลุกขึ้นลุกขึ้นชุดงามแล้วแล้วแล้วลุกขึ้นเต้นแล้ว ลุกขึ้นเต้นลุกขึ้นเต้นกระตังแล้ว โอ้ย
ไปหาข้อเขาบ้านทันบ้านนี่ไป
ชุดสลัด ท่าเต้นสลัดชุดนะคะ ไปแล้วไปแล้ว เอายาวยาวจังหน่อยก่อนยาวจังหน่อยก่อน
มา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 
โอ้ยต้นกล้วย คนทางรถชิดยากอยู่ เอา วุ่นวีวุ่นวายแล้วเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอุ้มเต้นหน่อยเต้นหน่อยเร็ว
ไป กูดังวะ
ยาวยาวไป ขาดหมดขาดหมดพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยอะไรไหม
เฮ้ยเฮ้ยเอาเต้นจังหน่อยจังหน่อยจังหน่อยแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอานี่ละเอานี่กลางทางนี่ละ เฮ้ยเฮ้ยท้องท้อง อ่ะเต้นจังหน่อยเต้นจังหน่อย
ไปติดถามแยกที่แยก
เต้นสี่แยกจริง แดนเซอร์ของเรานะคะ แดนเซอร์สาวสวย สาวอุ้มบุญนะคะ โอ้ย ชุดกระพองชุดจักอีหยังดอก เสียงเพลงเพิ่นก็ได้ ชุดกระลุดหมดล่ะ
มามามา โอ้ย
เฮ้ย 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 อ่ะ ยาวยาวยาว ขอข้าวนะคะ ขอข้าวเด้อ จักหยังดอกมุ่นดุยปุยอยู่พี่น้องเอ้ย ไปแล้ว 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 เอ้า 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 เฮ้ย เฮ้ย คักหลาย คักหลาย ชุด ชุด เกือบไป เกือบไป โอ๊ย เกือบหลุดแล้วพี่น้องเอ้ย แดนเซอร์ เฮ้ย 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 เพชรงงค่ะ เพชรงง เขาเป็นอีหยังกัน เขาเฮ็ดอีหยังกัน เขาเฮ็ดอีหยังกันเนาะ เฮ้ย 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 ฮั่น เข้าไปแล้ว ออกจากป่าได้บ่ล่ะ ดุดป่าแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ คักหลาย
มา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  นั่น
นั่น
มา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 
โทรศัพท์นอกไปแล้ว
โทรศัพท์หมุน
โอ้ยเผ็ดเผ็ดว่า ข่อยบ่ย่านแล้วข่อยเศร้าย่านแล้วข่อยนั่งสบายสบายดีกว่า
มามามา
สบายแล้วนะไปแล้วป้าเพิ่นแตก
ยังเน็ตคือบ่มี
เปิดละติ รู้สึกว่าเหมือนเราแห่มีตังและมีเพชรนะคะ นั่นนั่นต้นกล้วยเขา แล้วต้นกล้วยเพิ่นไปแล้วพุ่นไปแล้วเจ้า เขามาหาปีแล้ว ออกมาทำไม เขาป้ามาแล้ว ก่อยมาแล้ว ป้าหยาก็แตกเลยเห็นบ่น่ะ
ว่าอยากแตกเลย
พี่ปีหายแท้ๆแล้ว
โอ้ ป้าแตกหมดแม่นกับมันเฮียเลย
ฮะ
หาบ่
โอ้ย ปลาพี่ติปลาปีปีแตกหมดแล้ว
บ่ไหวบ่ไหว
มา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  เอาแล้ว คึกแห้ง พอเสียงเพลงคึกแห้งไปบ่ได้แล้ว โอ้ยนอ
เอาเอา เอาเอาเอา
โอ้ยยุอันว่องยุบเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ดังเลย
เครื่องเสียงกระต่ายแดนเซอร์กัน แดนเซอร์ป้าแตก ไปแล้ว เออ บัดนี้ละเด้อยาพี่ปีเท่านี้ เฮ้ยเฮ้ย เพลงเปิดมาได้จักเทีย แดนเซอร์ป้าแตกไปเลย โอ้ยจะเอาเพลงหยังก็เอา ปลาแตกพี่น้องปลาแตกนะ โอ้ย ไปไม่ได้แล้วเอา บ่อยากไปแล้วขัดแล้วลูกสาวขัดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว <laughs> ปลาพี่ปีแตกแล้ว ยุ่งไปจังไหนนี่ นั่งดีนั่งดี <laughs> เฮ้ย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 ท้องท้องท้อง เข้าไปแล้ว โดนปลาแล้ว โอ้ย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  ไปแล้วพี่น้อง
ครับ
เออสิได้เมื่อแล้ว
เดี๋ยวมงได้กระแตง
หมดแล้ว หมดแล้ว
รับมงแตก
หมดแล้ววงแตก มีตังมีทองมีเพชรเอาแตกแล้ววงพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ